สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะฮะที่9นะครับเดือนพฤศจิกาครับวันนี้ดาวศุกร์ย้ายแต่ว่าย้ายตอน4 ทุ่มเศษๆนะครับบางคนบอกว่าดาวศุกร์ย้ายนะครับ ชีวิตก็เริ่ม เปลี่ยนบางเรื่องแล้วนะฮะ หลักๆมันจะมีบางราศีครับที่แบบแรงกระทบมันแรงนะครับ ขออนุญาต ปิดพัดลมหน่อยฮะ ลืม พัดลมเป่าหน้า โอเค แล้วก็นะฮะในช่วงวันนี้นะครับ เรื่องของดาวศุกร์ย้ายเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะฮะเพราะว่า มันมีอะไรน่าสนใจนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาว การเงินและความรักนะฮะของ ดวงเมืองนะครับ ศุกร์เป็นมรณะมาตั้งนานตอนนี้ วันนี้จะเลิกเป็นมรณะนะฮะย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่เด่นเฉยเลยตำแหน่งแห่งความสุขเฉยเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวคุยกัน วันนี้เรื่องงามยามดีไม่มีนะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้วันที่10มีนะครับ ทำสวยทำหล่อนะฮะ เรียกว่าซื้อของสำคัญนะฮะ เข้าร้านเสริมสวยตัดผมตัดเล็บเปลี่ยนทรงผม จากผมสั้นไปผมยาวนะฮะ เอ๊ะผมยาวผมสั้นดินะ ผมสั้นผมยาวต่อผมเนาะนะฮะ ก็วันนี้ก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกายฮะภายนอกภายใน ตั้งใจออกกำลังกายตั้งใจ ควบคุมดูแลอาหารลดน้ำหนักนะครับก็ได้นะฮะ บางคนบอกว่า ตั้งใจดูแลร่างกายนะฮะจะลดน้ำหนักจะมีเลิกทำไมฮะ มันเป็นเหมือน จุดสตาร์ทหรือกำลังใจนะฮะ เส้นจุดสตาร์ทถ้ามันก่อนที่เราจะวิ่งไปสู่เส้นชัยนะฮะมันก็ต้องมีจุดสตาร์ทถูกไหมฮะ เราจะนึกอยู่ๆก็วิ่งเลยก็ได้นะหรือ อยู่เราจะ เรียกว่า speed ไปเส้นชัยเลยก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าถ้ามันมีเส้นเริ่มต้นนะฮะ มันก็อย่างน้อยก็มี กำลังใจนะครับและถ้าได้ตามฤกษ์โอเคมันก็อาจจะมีพลังนะครับในการที่ จะมีกำลังใจในการทำอะไรสักอย่างเพิ่มมากขึ้นนะฮะโอเคนะครับ วันอาทิตย์นะจะวันเสาร์นะฮะแต่วันนี้ก็บอกเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ประการต่อมานะฮะ ในช่วงวันนี้นะครับ มุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ ดาวอังคารกับดาวจันทร์เขาโคจรเล็งกันอยู่นะฮะ ดาวคู่นี้ระวังเรื่องของความรักความใคร่ค่อนข้างแรงนะครับฉะนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ ต้องระวังนะฮะในความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวนะครับเป็นพิเศษนะฮะก็ช่วงวันนี้พรุ่งนี้นะครับก็ดูแลนิดนึงแล้วกันนะ วันนี้พรุ่งนี้นะครับ ดูเรื่องของ อารมณ์นะครับมันทีมันไม่แบบมีทุกคนแล้วก็ไม่ได้แบบมีจำนวนมากหรอกนะฮะในเรื่องของเชิงความสัมพันธ์ในเชิงแบบนั้นเพียงแต่ว่าบางทีจุด ระเบิดหรือจุดกำเนิดนะฮะในจังหวะดาวเนี่ยบางทีมันก่อตัวนะครับในช่วง วันที่ดาวมัน spark กันแบบนี้ก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ขอทักก่อนแล้วกันนะว่าช่วงนี้ ถ้าใครที่แบบอารมณ์อยากเจอใครสักคนนึงนะฮะ ที่ไม่ใช่แฟนอันนี้ต้องระวังนะครับโอเคนะ มันอันตรายนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของเลขราศีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือเลข8นะครับ เรื่องที่8นะครับเลขต่อมาฮะ คือเลข3นะครับ เลขต่อมาครับคือเลข1นะฮะและสุดท้ายนะครับคือเลข9นะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะคือเลข0นะครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีน้ำเงินครับสีต่อมาคือสีส้มฮะสีต่อมาคือสีชมพูครับสีสุดท้าย คือสีขาวครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงนะฮะคือสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาวันนี้เลือกขวานะครับ ฝั่งขวาด้านขวาล็อกขวา ด้านเลี้ยวขวานะครับถ้าจะไม่ต้องตัดสินใจ เลือกอะไรที่มันเป็นทิศทางนะครับแล้วก็บนล่างวันนี้เลือกบนนะฮะด้านบน ฝั่งบนบนบนเข้าไว้นะครับโอเคเนาะ แล้วก็ <laughs> นี่ฮะ เรื่องของ3ราศีนะฮะที่ ต้องระวังนะฮะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นพิเศษครับเพราะว่าจริงๆผมลงมาตั้งแต่ช่วง วันที่2นะฮะผมจะลง ในคืนคืนวันที่1นะผมจะลงในคืนวันที่ มีเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะเพราะว่า พอรุ่งขึ้นบางคน เขาซื้อหวย นะครับแล้วจะลงเต็มที่นะฮะหรือว่าง่ายๆคือ พอวันนี้หวยออกครับรุ่งขึ้นเนี่ยบางคนเขา ระดมซื้อเลยนะเพราะว่ามันได้เลขทั้ง6หลักนะครับ บางคนฝันไม่เลข6หลักก็มีนะ ฝันไม่เลข6หลักนะครับ ก็มีนะฮะ บางทีความฝันก็แปลกนะความฝันนะครับเพราะอะไรไหมฮะ เพราะว่า ผมเคยนะแบบ ปกติไม่นอนกลางวันฮะแต่วันหนึ่งแบบเพลียนะฮะนอนกลางวัน ไปต่างจังหวัดนะครับแล้วทำงานหนักเลยนะฮะ ทำงานอยู่ที่วัดนะครับ ไปทำอะไรสักอย่างจำได้แล้วนะฮะแล้วก็ นอนแล้วก็นะนั่งพิงหลังพระประธานนะฮะพระประธานองค์ก็ย่อมๆหน่อยแล้วก็มีฐานแล้วก็นั่งพิงฐานนะฮะหลับอันนี้นานแล้วนะ ก็หลับนะครับ หลับไปสัก ระยะหนึ่งอยู่ๆก็สะดุ้งขึ้นมานะฮะแล้วก็ มีอันนี้ลอยขึ้นมาตัวเลขนะฮะลอยขึ้นมาปึ้งนะครับ จดทันทีเลยจึ๊กๆนะฮะ แล้วก็ซื้อวันนั้นเลยนะฮะ แล้วถูกเฉยเลยนะบางทีก็แปลกนะฮะมันมาอย่างเดียวเลยนะมาแบบเป็นคู่อย่างเดียวเลยนะ แบบปิ๊งปิ๊งนะฮะนะแต่ก็ซื้อแค่ใบเดียวนะฮะเพราะว่าไม่ได้ ซื้ออะไรเยอะนะฮะประมาณนี้บางทีมันก็แปลกนะเรื่องของฝันนะครับ โอเคนะฮะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าง่ายๆคือถ้า3ราศีเนี้ยอย่าลงหนักเกินนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ แล้วก็นะครับจดครับพอดีแมวมาเล่น แล้วก็นะครับในช่วงนี้นะมุมดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของการแก้ปัญหาเด่นนะครับการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองนะครับวันนี้โดยรวมก็ยังถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะถ้าใครที่ตั้งใจนะฮะอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ สามารถทำได้หรือวันสองวันนี้พอจะทำได้นะถ้าใครที่เพื่อภาพรวมนะฮะเผื่อใครที่ วันหยุดนะจะทำอะไรส่วนตัวพิเศษนะโอเคครับหยิบจับขยับขยายทำได้ดีนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับ ในช่วงนี้ มันมีโอกาสใหม่ๆนะฮะเนี่ยช่วงจริงๆจากนี้ไปนะฮะโทษครับแมวกวน <laughs> มันเล่น อ่ะต่อครับ ก็เล่นกันเต็มพื้นเลยนะฮะคือเขี่ยไม้ แล้วก็ต่อฮะเรื่องของการจัดการนะครับในช่วงนี้ให้ระมัดระวังอย่างหนึ่งนะฮะ คนหลอกลวงคนโกหกนะครับช่วงนี้มันจะเข้มข้นเป็นพิเศษนะฮะนี่เพื่อนๆเดี๋ยวเดือนนี้นะครับดาวพุธคือการสื่อสารการพูดคุย fake news การ เรียกว่าหลอกลวงนะฮะ มันจะดาวพุธโคจรวิปริตนะครับในเดือนนี้เดี๋ยวผมบอกว่าวันไหนนะครับแต่บอกล่วงหน้าก่อนว่า ในช่วงนี้ดาวพุธยังโคจรมรณะอยู่นะฮะ มันจะมีคนหลอกลวงกันง่าย fake news เยอะมาก แล้วก็เรียกว่าหาวิธีเอาเปรียบหาเศษหาเลยนะฮะอะไรจากเรา จากคนรอบตัวเรานะฮะ ฉะนั้นเพื่อนๆให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของคนหลอกนะฮะ อาจจะต้องบอกคนใกล้ตัวนะเรื่องของคนรอบตัวนะฮะ แล้วก็เรื่องของการพูดอะไรให้เราไปโอนเงินนะครับ หลากหลายแบบนะฮะอันนี้ถ้าใครที่เพิ่งฟังนะฮะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนพอทราบนะว่าพวกมิจฉาชีพนะฮะมา หลักหนึ่งอย่างหนึ่งคือให้เราไปโอนตังค์นะฮะเราเอาเรื่องมาขู่เอาเรื่องอะไรก็ตามเยอะนะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆรับฟังอยู่ก็โอเคให้รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ ช่วงนี้ยังเข้มข้นอยู่นะฮะหรือการหลอกเอาตังค์เราในทุกรูปแบบนะครับ ก็อย่าลืมบอกคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วนะผมเชื่อว่า ถ้าแบบวัยทั่วๆไปนะฮะ ก็จะพอมีภูมิคุ้มกันหน่อยนะฮะแต่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบางทีท่าน อาจจะไม่รู้นะฮะไม่ทราบยุคปัจจุบัน มันมีพวก AI ที่เรียนเสียงเราก็มีนะฮะ เดี๋ยวต่อไปมันจะเรียนเสียงเราได้ง่ายขึ้น อยู่ๆโทรไปหา คุณพ่อคุณแม่เรานะฮะโอนเงินให้หน่อยนะเลขที่บัญชีนี้ของเพื่อนเลขที่บัญชีตัวเองมันมี หรือว่าหาเหตุผลอะไรก็ตามนะฮะแล้วเสียงเราเลยนะครับบางทีคุณพ่อแม่เขาหรือคุณย่าตายายเราไม่ทราบว่าโอ้เสียงมันแบบใช่เลยนะ แล้วอนาคตมันจะมีแบบหน้าเราเลยนะฮะคือเอาหน้าเราเสียงเราไปนะครับ เอาไปวิดีโอคอลได้เลยอย่างเงี้ยนะนะฮะเพราะฉะนั้น มันก็จะมีความซับซ้อนขึ้นนะครับในทุกรูปแบบนะก็เตือนหน่อยว่าโอเคช่วงนี้ระวังการใช้เงินแบบไม่ควรใช้นะครับ รูปแบบแบบนี้นะครับโอเคเนาะ แล้วก็ดาวศุกร์ย้ายนะฮะเดี๋ยวพอเข้าช่วง สิ้นก็คือประมาณสิ้นวันนี้คือ 4 ทุ่มเศษดาวศุกร์ย้ายมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่องของ การเงินบางเรื่องนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักบางเรื่องนะฮะดังนั้น เดี๋ยวจะรวบยอดไปคุยกันนะครับในวันพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าดาวศุกร์ย้ายตอนคืนนะฮะ มันคงจะ ย้ายปุ๊บเดี๋ยวเราก็นอนกันแล้วนะฮะพรุ่งนี้คุยกันเต็มเวอร์ชันดีกว่านะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ช่วยดูแลร่างกายดีๆนะฮะสุขภาพร่างกายครับคนจะป่วยง่าย ปลายฝนต้นหนาวนะหรือว่าในช่วงที่กำลังจะหนาวนะครับปีนี้มันคงจะเย็นๆขึ้น นานนานหน่อยนะฮะ อะไรที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องธรรมชาติอย่างนี้ไปนะครับ มันจะ คูณ2เท่าเสมอนะฮะ พอฝนมา กลายเป็นตกหนักขึ้นนะฝนแบบแช่นะครับ ก็คูณ2เท่าสังเกตไหมถ้าน้ำมันจะขึ้นมันก็จะขึ้นแบบ2เท่านะฮะ หรือเห็นภัยธรรมชาติต่างประเทศนะครับเนี่ยนะครับพอน้ำท่วมมันน้ำท่วมหนักขึ้นกว่าเดิมนะฮะดินสไลด์มันก็สไลด์มากขึ้นกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้น อากาศเย็นนะครับปีนี้ก็จะมีปริมาณมากกว่าเดิมนะครับโอเคนะฮะก็เดี๋ยวมาว่ากันเนาะ ดูแลร่างกายกันด้วยนะครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณเพื่อน ที่เข้ามารับชมทุกวันขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็ขอบคุณที่มาเป็น member นะฮะมา support กันครับโชคดีครับดูดวงสองราศีครับชาวราศีกรกฎครับสิงห์กันฮะเรื่องที่กรกฎนะครับ วันนี้กิจกรรมต่างๆของชาวกรกฎเป็นวันที่ดวงเด่นนะครับในเรื่องของการทำงานการแก้ปัญหาการเจรจา ต้องบอกว่าระยะเนี้ยมันมีดวงเกี่ยวข้องกับผลงานถือว่าน่าพอใจนะฮะแต่ต้องเรียกว่างานไม่ค่อยขาดสายนะครับอะไรที่ทำที่คิดที่หวังที่ตั้งใจนะครับในวันนี้ถ้าดูโดยรวม มีอุปสรรค แล้วก็จะแก้ไขแล้วก็แก้เกมได้แล้วก็สำเร็จนะครับ วันนี้มีดาวถึง3ดวงโคจรตำแหน่งปุตตะมันหมายถึงการทำกิจกรรมอะไรหลากหลายหรือได้ไปได้กินได้ซื้อได้ช็อปหรือได้นัดหมายอะไรก็ว่าไปนะครับ คือวันนี้จริงๆก็ทำได้หลากหลายหรือว่าสามารถจะนัดหมายได้หลายที่นะครับแต่ที่สำคัญพิเศษคือ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับ ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่าใช้จ่ายอะไรก็จุกกระจิกเต็มหมดนะฮะวันนี้ดาวศุกร์ย้ายนะครับดาวศุกร์คือเรื่องของครอบครัวเรื่องของโชคลาภนะครับจะโคจรย้ายนะครับไปอยู่ในตำแหน่ง อริคืออุปสรรคนะฮะแต่เพิ่งกลัวนะ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือในวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องงานโอเคนะยุ่งๆหรือว่าไม่ราบรื่นแต่แก้ไขปัญหาได้สำเร็จนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องที่2คือ มันมีดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของทำอะไรได้หลากหลายอย่างในวันเดียวกันแปลว่าถ้าเพื่อนๆมีนัดหรือทำกิจกรรมหลากหลายอย่างโอเคทำได้และทำได้ดีทำได้สำเร็จนะครับข้อ3ครับช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับการใช้เงินอันนี้น่าสนใจกว่านะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายยังเป็นเรื่องของบ้านและครอบครัวนะครับเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนที่รู้จักจะไม่ต้องหมุนเงินแล้วก็ใช้อาจจะ ใช้ไปกับการพาคนในครอบครัวไปเที่ยวไปทานหรือมีกิจกรรมอะไรกับคนที่เรานัดหมายกับวันนี้นะครับนี่คือค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่าย ออกนอกบ้านนะครับเป็นหลักเลยแต่ก็พอจะหมุนได้แล้วก็ได้ซื้อของถูกใจหรือซื้อของจำเป็นนะฮะดาวที่โคจรพันธุใช้กับของใช้ในบ้านหรือซื้อนะฮะซื้ออะไรให้กับคนในครอบครัวซื้ออะไรให้กับคนที่รักนะครับแบบว่าช่วงนี้เป็นเงินหมุน ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของบ้านครอบครัวหรือว่ามีการนัดหมายพรรคพวกเพื่อนฝูง ไม่ได้มีอะไรที่แบบผิดปกตินะฮะเรียกว่าพอจะหมุนใช้แก้ปัญหาถ้ามีปัญหาเรื่องเงินทองก็หมุนแล้วแก้ได้นะครับแปลว่าเรื่องเงินก็ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกมันเยอะแค่นั้นเองนะครับความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้เด่นเด่นเลยนะฮะพูดคุยใกล้ชิดสนิทกับใครคนมีความผูกพันแล้วก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราชอบได้นะครับ วันนี้ดาวนะฮะเกี่ยวพัน กับเรื่องของคนนะครับถ้าใครที่ช่วงนี้นะครับเตือนก่อนนะว่าในนี้ถ้าสมมติว่ามีอะไรที่ต้องคิดต้องทำหรือหวังที่ตั้งใจนะครับ จะสามารถทำได้ดีทำได้สำเร็จนะครับเผื่อมีอะไรที่เราอยากทำอยากไปอยากเคลียร์อยากคุยอยากแก้หรือว่าอยากทำเป็นพิเศษนะฮะทำได้ดีทำได้สำเร็จนะครับฉะนั้นทำงานเชิงรุกได้แก้ปัญหาที่สำคัญได้คุยกับแฟนหรือคุยกับคนที่รักอยากให้เขาทำอะไรให้ก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับโอเคนะสุขภาพร่างกายครับร้อนในปวดหัวเจ็บคอ ระวังเป็นหวัดนะฮะท่านในวัยสวระวังอาหารอากาศ ทำให้ป่วยนะฮะอาหารและอากาศนะครับจะทำให้ป่วย ฉะนั้นดูดีๆครับหรือนอนไม่พอนะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศี สิงห์ฮะกิจกรรมต่างๆภารกิจสำคัญวันนี้วันดีเคลียร์แก้จัดการปัญหาต่างๆนานาสำคัญสำเร็จ การจัดการจริงๆวันนี้เป็นวันการเดินทางนะฮะ อาจจะได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปในที่ที่เราอยากไปเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาได้ หรือว่าไปนะวันนี้ถ้ามีไอเดียความคิดอยากทำอยากไปอยากเคลียร์อยากจัดการเรื่องสำคัญสำคัญ สำเร็จอยู่นะเพราะว่าดาวไอเดียปัญญาการแก้ปัญหาเด่น ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องใจสู้ในการจัดการเรื่องยากๆแต่ว่าอารมณ์เสียหงุดหงิดเล็กน้อยกับคนบางคนนะฮะ แสดงว่าภารกิจวันนี้ ถ้าทำงานโอเคผลงานดี ถ้าไปไหนมาไหนเผื่อเวลานิดนึง หรือถ้าต้องมีการกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวกับคน หรือว่าต้องพูดคุยหรือนัดหมายระวังเรื่องคนนิดนึง บางทีพูดไม่เข้าหูบางทีทำให้อารมณ์เสียหรือหงุดหงิดเล็กน้อยนะฮะก็ต้องระวังเรื่องคนเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายว่าไปนะค่าใช้จ่ายช่วงนี้มันจะใช้ ไปกับเรื่องของการเดินทางหรือบ้านครอบครัวเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าดาวการเงินของเราคือดาวพุธโคจรตำแหน่งพันธุนะครับ หรืออยู่คู่กับดาวศุกร์เนี่ยมันจะเป็นค่าใช้จ่ายกับ คนในครอบครัวหรือซื้อของเข้าบ้านนะฮะแล้วก็ เรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเดินทางหรือรถนะฮะ เดินทางค่าเดินทางค่าน้ำมันนะฮะหรือว่าเอารถไปเข้าศูนย์เข้าอู่นะครับหรือซื้อของจุกจิกเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านนะครับเนี่ยหลักๆมันจะเท เรื่องค่าใช้จ่ายไปประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่แบบน่ากังวลนะจะหมุนจะใช้หรือจะซื้อของสำคัญหรือซื้อของให้กับตัวเองก็ได้นะฮะช่วงนี้ดวงก็ยังเด็ดนะฮะ ทีนี้ดูนิดนึง ผมโมกมาเรื่องของภารกิจอื่นนะครับใครที่ไม่ได้ทำงานวันนี้นะครับ วันนี้ดาวประจำตัวของเราคือดาวอาทิตย์โคจรสหัชชะผมดูว่ายังไงก็มีโอกาสได้เดินทางไปข้างนอกนะ ฉะนั้นระวังสุขภาพร่างกายป่วยไข้ไม่สบาย ระวังไปไหนมาไหนจะอารมณ์เสียหงุดหงิดนะครับในการนัดหมายเล็กน้อยนะครับ เดินทางไปไหนได้เพียงแต่ว่าเผื่อเวลาแล้วก็ระวังคน เลื่อนนัดผิดนัดหรือมาช้ามาสายนะครับดูตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ระวังความขลุกขลักเล็กน้อยในเรื่องของการเดินทางนะครับโอเคต่อมาความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสด มันดีหน่อยตรงที่ ถ้าโสดนะฮะคุยกับใครหรือว่ารู้สึกดีกับใครก็คุยนะครับหรือว่ารู้สึกแบบผูกพันกับใคร ช่วงนี้พยายามใกล้ชิดได้นะในวันนี้นะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนดาวความรักช่วงนี้เด่น พูดคุยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้ดีช่วงนี้ดวงแฟนนะฮะก็เสริมดวงเรานะครับก็พอให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญได้อยู่นะฮะ ระยะนี้ถ้าดูเรื่องกังวลอะไรไหม ก็ดูว่าวันนี้ปัญหาฉับพลันมันมานะฮะมันจะมีข้อฉับพลัน เดินทางฉับพลันถูกเบรก การนัดหมายฉับพลันแก้ปัญหาฉับพลันนะครับมันจะมีข้อฉับพลันแทรกเข้ามาอยู่ในช่วงวันนี้เป็นระยะนะครับแต่ไม่ซีเรียสแต่ให้รู้ก่อนว่า มันคงไม่ราบรื่นแหละเพราะว่ามันมีที่มันฉับพลันมันต้องเคลียร์หรือแก้นะครับโอเคต่อมาสุขภาพร่างกายครับระวัง เรื่องของน้ำหนักตัวเพิ่มวิงเวียนศีรษะแล้วก็ภูมิแพ้ท่านไวโซครับลองภูมิแพ้แล้วก็ปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับ จะ save ร่างกายนะฮะต่อมาคนราศี กันย์นะครับ จังหวะดาวคนราศีกันย์นะครับ เป็นราศีหนึ่งที่เก่งครับในเรื่องของการทำงาน เก่งเรื่องของการแก้ปัญหาเจรจาเก่งเรื่องของการทำงานเชิงรุกนะ บางทีถ้าเพื่อนๆชาวราศีกันย์นะครับ ผู้หวังผลงานเรื่องวันนี้ได้ วันนี้ดาวการเงินเขาจะย้ายตอน 4 ทุ่มเศษๆนะฮะย้ายไปคือดาวศุกร์ จะย้ายไปอยู่จน นู่นเลยครับต้นเดือนหน้านะฮะ แปลว่ามันจะใช้เงินไปกับการนัดหมายพบเจอการเดินทางบ่อยขึ้น ระวังรถเสียนะครับแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางกลับบ้านนะฮะหรือว่าเดินทางบางคนอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัด มีเกณฑ์เดินทางไปหาญาติพี่น้อง หรือไปหาใครที่ เรารักเคารพและศรัทธานะครับในช่วงจากนี้ไปนะไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะครับแต่บอกก่อนว่า เรื่องของค่าใช้จ่ายไปมันก็จะใช้กับการเดินทางบ่อยขึ้นนะครับ แต่เรื่องงานวันนี้ไม่ซีเรียสนะครับวันนี้การทำงานก็เป็นไปตามปกติแหละนะฮะปัญหาจุกจิกก็เป็นปัญหาเดิมๆหรือใครที่ทำให้เราอารมณ์เสียหงุดหงิดงี่เง่ากับเราบางทีก็คล้ายๆเดิมนะครับไม่มีอะไรแปลกใหม่นะฮะเพียงแต่ว่าสงบอารมณ์นิดนึง ช่วงนี้อารมณ์เราค่อนข้างแรง ดาวประจำตัวเราคือดาวพุธโคจรอยู่ในเรือนดาวอังคาร อารมณ์แรงหัวร้อนไวนะฮะ หัวร้อนไวนะเราอะนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะเจอแบบผู้ใหญ่เขาเรียกนะ หัวร้อนไวนะเราอะช่วงนี้ แปลว่าช่วงนี้ระวังอารมณ์คำพูดวาจาหัวร้อนและปากมันไวนะฮะฉะนั้นระวังการทะเลาะเบาะแว้ง กับคนใกล้ตัวด้วยนะฮะหรือกับคนรอบข้างนะครับโอเคนะ แต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีอะไรสะกิดต่อมอารมณ์เราแหละนะฮะอยู่ๆเรามาหัวร้อนไม่ใช่ราศีกันไม่ใช่คนแบบอยู่ๆก็หัวร้อน เป็นคนเก็บอารมณ์ด้วยนะครับบางคนเก็บกดด้วยแต่ว่าหัวร้อนแปลว่ามันจะมีใครที่ทำให้อารมณ์เสียนะครับคนนี้ไหมใช่หรือเปล่าลองดูต่อมาเรื่องความรักนะฮะ แฟนนะครับวันนี้ บางทีทำให้เราอารมณ์ร้อนอารมณ์เสียหงุดหงิดหรือพูดไม่เข้าหูนะครับ จริง ในบรรดาคนที่ทำให้เราอารมณ์เสียอันดับต้นๆของคนราศีกันเลยคือแฟนนะ ฉะนั้นนะครับวันนี้ถ้าจะคุยเรื่องอะไรกับแฟนก็คุยเรื่องเบาๆสบายๆนะฮะไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดเลยมากเพราะว่าระวังทะเลาะกันนะครับมันจะมีเหตุให้ทะเลาะหรือเบาะแว้งหรือว่ามีอะไรที่ หงุดหงิดต่อกันได้นะฮะส่วนคนโสดวันนี้ดีนะถ้าแบบโสด เรารู้สึกดีอยากคุย อยากใกล้ชิดสนิทกับใครโอเคได้เลยนะครับพูดคุยตามสะดวกของเราได้นะครับโอเคนะฮะต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับ วันนี้ระวังเรื่องของปวดหัวเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งต้องระวังเหมือนกับเจ็บคอมีเสมหะ ร้อนในนะครับถ้าในวัยสวน้ำหนักตัวเพิ่มปวดขาปวดเข่าปวดข้อนะครับแล้วก็ระวังปัญหาเรื่องฟันนะครับกระดูกและฟันนะครับ save ร่างกายนะ แต่ใครที่มีลูกหลานเป็นวันสัตว์เลี้ยง วันนี้กลับดีเฉยนะฮะ ลูกหลานเป็นวันสัตว์เลี้ยงให้โชคลาภหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวทำให้มีความสุขนะครับหรือว่ามีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คว้าไว้หรือให้ทำไว้ หรือแม้แต่ช่วงนี้นะครับจะไปไหนกับคนในครอบกับแฟนหรือว่ากับลูกโอเคนะฮะแต่ถ้ากับบุตรกับลูก อย่างที่บอกลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดวงเสริมเราก็แปลว่าเขาทำให้เรามีความสุขแต่กับแฟนวันนี้ต้องระวังอารมณ์และวาจานะครับโอเคนะ โดยรวมก็ยังถือเป็นวันที่ดี อยู่ใกล้ลูกหลานเป็นวันสัตว์เลี้ยงจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะฮะต่อมาครับชาวราศี ตุลนะครับเรื่องของ กิจกรรมนะฮะไม่ใช่ตุลดิไปเลอะเลยนะ <laughs> ทุกทีผมจะพูดแล้วก็วกกลับมานะฮะแต่บางทีผมก็จะลากยาวก็มีนะฮะโอเคนะครับมาดูกันต่อนะนี่ผมนึกถึงอย่างเลยไหมฮะคนราศีอะบทสรุปกันนะฮะจริงๆทั้ง3ราศีนะในช่วงวันนี้วันหยุดใช่ไหมฮะ มันมีดวงโอกาสใหม่ๆมาและแถมสำคัญนะครับ ดาวศุกร์เขาโคจร ย้ายนะครับในคืนนี้นะ แล้วมันจะเกิดแรงกระเพื่อมเรื่องของเงินทองและโอกาสใหม่ๆมานะครับคว้าไว้นะฮะช่วงนี้พยายามคว้าไว้นะครับ อะไรที่เป็นโอกาสใหม่ๆนะครับทั้ง3ราศีเลยนะ โอเคครับมาดูบทสรุปผลราศีกรกฎครับเสน่ห์กรกฎเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีสันสว่างสดใสนะฮะร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจสำคัญวันนี้วันดีใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือมีเรื่องเครียดนะฮะมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลามีการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองนะครับก็ถือว่าโอเคนะเพียงแต่ว่าระยะนี้ดาวประจำตัวของเราคือดาวพระจันทร์ วันนี้พระจันทร์โคจรเป็นประ หมายถึงแบต นะฮะผมก็พูดเสมอเหมือนกับโทรศัพท์แบตเราตื่นมา มันมีอยู่ประมาณ 60% นะครับ มันลืมชาร์จฉะนั้นวันนี้ มันก็ต้อง save ร่างกาย save อารมณ์นิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าใช้วันนี้ใช้พลังงานเต็มที่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นทำหลายหลากหลายอย่าง พอบ่ายแก่ๆหรือว่าตอนเย็นเนี่ยมันจะหมดแรงหมดไฟนะฮะพอกลางคืนหัวถึงหมอนนอนหลับสนิทครับคือมันจะ ถ้าใช้พลังงานเยอะหรือไม่ save โหมดเนี่ย มันจะทำให้วันนี้หรือว่าช่วงเย็นๆหัวค่ำนะครับ มันจะเพลียท้อล้าแล้วก็เครียดหรือว่าง่วงมากนะครับโอเคนะวันนี้ดึงยืดหยุ่น ในภารกิจหน่อยนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับชาวราศี สิงห์นะฮะ เสน่ห์ราศีสิงห์เสื้อผ้าครับวันนี้ก็เน้นสีเป็นมงคลครับวันนี้มงคลสีอะไรก็ตามก็ใช้สีนั้น แล้วก็ใบหน้าแต่งหน้าแนวธรรมชาติหรือแต่งหน้าแนวสดชื่นแจ่มใส กิจกรรมของราศีสิงห์ครับจริงๆราศีสิงห์นี่อยู่เพื่อครอบครัว หรือว่าชีวิตนะครับอยู่กับครอบครัวมากเลย ไม่ใช่ว่าต้องอยู่กับครอบครัวคือตัวอยู่นะฮะคือใจแล้วก็ทุกอย่างทำเพื่อครอบครัวแบบที่สุดแล้วนะครับแบบที่สุดจริงๆนะฮะทุกอย่างตัวเองเหนื่อยท้อล้าลำบากเครียดหรือ เรียกว่าไม่มีได้แต่คนในครอบครัวต้องมีต้องดีกว่าเรานะฮะ แปลว่าช่วงนี้นะครับมุมดาวมันเด่นเรื่องของได้ทำได้ไปได้ซื้อของอะไรต่างๆหรือว่ามีความสุขกับครอบครัวเป็นพิเศษนะ โดยรวมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะเรื่องครอบครัวเพราะว่า มีดาวถึง3ดวงนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งครอบครัวนะครับมันมีกิจกรรมทำด้วยกันมีเรื่องดีๆแล้วก็ช่วยเหลือกันและกันหรือได้กิจกรรมในการซื้อของให้กับคนในครอบครัววันนี้โดยรวมถือว่าเป็นวันที่ดี เรื่องบ้านครอบครัวเพียงแต่ว่าระยะเนี้ยมันมีเหตุให้เดินทางระยะสั้นบ่อย แล้วก็มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับโดยรวมวันนี้ดีนะถ้าเกี่ยวกับครอบครัว แล้วก็แต่ว่ามีการเดินทางหรือว่ามันมีข้อปรับปรับฉับพลันในการเดินทางนะครับก็เตรียมความพร้อมนิดหนึ่งว่าถ้าอยู่ถูกเบรก ให้นึกว่าจะไปไหนอ่ะอยู่ๆไม่ได้ไป อยู่ๆเปลี่ยนเส้นทาง อยู่ๆไม่คิดว่าจะไปเดินทางเฉยเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่ ผิดแผกแตกต่างจากแผนการเล็กน้อยนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศี กันย์ครับเสน่ห์การเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นทูโทน2สี หมูให้เด่นไปหน้าครับวันนี้แต่งหน้าแนวอบอุ่นดูสบายตานะครับให้ดูสบายตา ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจสำคัญ วันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องงานเด่น การเจรจาเด่นการแก้ปัญหาเด่น แล้วก็การเดินทางเด่นเพราะว่าดาวถึง3ดวงโคจรอยู่ในตำแหน่งการเดินทาง หรือการเข้าสังคม การพบปะผู้คน แล้วก็ช่วงนี้ดาวการเงิน มีค่าใช้จ่ายร้อนๆนะครับเข้ามาให้ต้องรีบเคลียร์รีบแก้รีบจัดการ วันนี้ดวงลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเด่นอย่างที่บอกนะครับ ดาวพระจันทร์คือโชคเรียกว่าดือโชคลาภโคจรอยู่ตำแหน่งปุตตะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงให้โชคให้ลาภหรือว่าเราได้ทำอะไรเกี่ยวกับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกัน ดีๆเป็นพิเศษหรือเราอาจจะซื้อของให้เขานะครับก็ได้ สำคัญข้อนึงฮะในช่วงนี้ระวังเรื่องของอารมณ์นะฮะวันนี้ราศีกันย์อารมณ์มันสวิงนะครับเป็นขึ้นลงลงดาวประจำตัวคือดาวพุธโคจร อยู่ในเรือนดาวอังคารนะฮะเหมือนกับเราอังคารมันคือความร้อนเหมือนกันนะฮะฉะนั้นช่วงนี้เราจะ มีเรื่องร้อนๆมีเรื่องตัดสินใจมีเรื่องร้อนใจมีเรื่องต้องรีบๆนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้อย่าเอื้อระเหยมีอะไรต้องรีบเคลียร์รีบทำรีบจัดการ ก็รีบให้เสร็จโดยไวนะ มันก็จะได้หมดปัญหาไปเป็นเรื่องๆไป โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะถ้าดีฟังกลางคืนก็ นอนหลับสบายฮะนอนหลับฝันดีฮะแล้วก็มีความสุขมากนะครับโอเคนะฮะ ไปเลยครับ เป็นกำลังใจนะครับ